นักศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน หลักสูตรสถานศึกษา และสังเกตการสอนในชั้นเรียน
วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสุจิตรา จันทร์อุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแช่มอุทิศ พร้อมด้วยคณะครู ให้การต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จุไรศิริ ชูรักษ์ และนักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จำนวน สี่ คน ลงพื้นที่ศึกษาดูงานหลักสูตรสถานศึกษา และสังเกตการสอนในชั้นเรียน เพื่อศึกษาเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการหลักสูตร และมีบุคลากรที่มีความสามารถสูง เป็นตัวอย่างในการจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนวัดแช่มอุทิศ ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา
ดิฉัน นางสาวกนกการหนูสง นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ